โรงเรียนกุมภวาปีพิทยาสรรค์ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ สองร้อยเก้าสิบสอง หมู่ สิบเก้า ตำบลพันดอน อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก บริหารงาน โดยนายบรรพต โสดากุล ผู้อำนวยการโรงเรียนกุมภวาปีพิทยาสรรค์ โรงเรียนมีการดำเนินงานเพื่อพัฒนานักเรียน และพัฒนาสถานศึกษาในด้านต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมวันเปิดเรียนภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน นำโดยนายบรรพต โสดากุล ผู้อำนวยการโรงเรียนกุมภวาปีพิทยาสรรค์ คณะครูและสภานักเรียนในการยืนเวรประจำวัน เพื่อต้อนรับนักเรียนรวมถึงการจัดกิจกรรมหน้าเสาธง และกิจกรรมการเรียนการสอน การดำเนินงานด้านขวัญและกำลังใจ โรงเรียนกุมภวาปีพิทยาสรรค์มีการดำเนินงานเพื่อเสริมสร้างขวัญและกำลังใจ ในการเดินทางไปส่งผู้บริหารและคณะครูที่ได้รับการย้ายไปปฏิบัติหน้าที่สถานศึกษาอื่น มีการมอบของขวัญในวันคล้ายวันเกิดของคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ทั้งนี้เพื่อเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์และมิตรภาพอันดีงามให้เกิดขึ้น กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อให้เห็นความเป็นอยู่ที่แท้จริงของนักเรียนและผู้ปกครอง เข้าถึงช่วยเหลือพาน้องกลับมาเรียน จัดกิจกรรมประชุมผู้ปกครอง เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้เกิดขึ้นระหว่างผู้บริหารคณะครูนักเรียนและผู้ปกครอง รวมถึงเปิดโอกาสให้ได้ร่วมรับฟังความเห็นของผู้ปกครอง นำไปใช้ในการปรับปรุงและพัฒนาต่อไป ดำเนินงานด้านสัมพันธ์ชุมชน ส่งเสริมเข้าร่วมและให้กำลังใจผู้ปกครองนักเรียน โดยโรงเรียนได้มีการให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆแก่ชุมชนอย่างเต็มกำลังความสามารถ โรงเรียนกุมภวาปีพิทยาสรรค์ได้จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมความรู้ความสามารถ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนได้แก่ กิจกรรมวันธีรราชเจ้า ปลูกฝังจิตสำนึกในความเป็นไทย กิจกรรมสอบธรรมะ ส่งเสริมด้านความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา กิจกรรมวันลอยกระทง รักษาขนบธรรมเนียมประเพณี กิจกรรมวันมาฆบูชา เพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมมอบทุน กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ช่วยเหลือนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ กิจกรรมการนิเทศครูตำแหน่งครูผู้ช่วย พัฒนาศักยภาพของครูให้เต็มตามศักยภาพครู กิจกรรมการอบรมขับขี่ปลอดภัยส่งเสริมความมีวินัยในการใช้รถใช้ถนนของนักเรียน กิจกรรมการติวในการสอบวัดผลโอเน็ตเพื่อวัดและประเมินผลความรู้ของนักเรียน กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ส่งเสริมการมีส่วนร่วมและมีจิตอาสา กิจกรรมแนะแนวการศึกษา ขยายผลการดำเนินงานให้กับโรงเรียนในเขตพื้นที่บริการ เพื่อให้มาศึกษาต่อ และเปิดโอกาสให้โรงเรียนอื่นเข้ามาแนะแนวการศึกษา เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนที่สนใจจะไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น กิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ เปิดโอกาสให้โรงเรียนอื่น ๆ ได้รู้จักโรงเรียนกุมภวาปีพิทยาสรรค์ผ่านกิจกรรมเปิดบ้าน กิจกรรมวันคริสต์มาส เรียนรู้ความต่างของวัฒนธรรมผ่านกิจกรรมของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ กิจกรรมกีฬากลุ่มพันดอน ส่งเสริมให้นักเรียนแข็งแรงทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลจากยาเสพติด กิจกรรมการนิเทศการสอนภายในโรงเรียน พัฒนาการจัดการเรียนการสอนภายในโรงเรียนให้มีคุณภาพ กิจกรรมกีฬาสีภายใน ร่วมจัดกับโรงเรียนเสอเพลอสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียน และกิจกรรมตลาดนัดสีเขียวณบ้านผือ มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างโรงเรียนกับชุมชน และส่งเสริมในด้านอาชีพให้แก่ผู้เรียน ทั้งนี้ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ผู้บริหารและคณะครูมีการประชุมครู หารือเพื่อให้การดำเนินงานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี โดยมุ่งเน้นในการเปิดโอกาสทางการศึกษา และประโยชน์สูงสุดให้เกิดขึ้นแก่ผู้เรียน